สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะเนาะ เช้านี้ก็อยู่ที่ สวนยางนะคะพี่น้อง มากรีดยางตอนตี สามมะ ตีสามครึ่งนะคะ พึ่งแล้วเสร็จนะ ก็จะผสมน้ำกรดไว้นะ เพื่อที่จะเอาไว้หยอดตอนสายๆเนาะ ตอนหัวค่ำนะ มันฟ้าเลื่อมฟ้าแลบนะพี่น้องนะ ฟ้าร้องนะ เหมือนฝนจะตกมันก็ตกแหละนะ แต่ตกน้อยนึงนะ พอดี ดาดมัน พอดี ทำให้มันมันเหี่ยวเนาะ มันมันร้อนนะคะ แต่ก็ ตกคือดีกว่าไม่ตกอะ ยังไงมันก็จะตายแล้วแหละ ส่วนนี้อ่ามันสำปะหลัง ออกงามมากนะ แต่สภาพก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง กระเดิงกระด่างนะ เพราะว่ามันก็ตายยุบลงยุบลงทุกวันทุกวันเนาะ ส่วนทางโน้นนะคะก็จะเป็นหมอกนะ หมอกจาก หินนะ ที่ฝนตกลงเมื่อคืนนะ ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มเท่าไหร่ สี่ทุ่มครึ่งนี่แหละประมาณนี้นะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มห้าสิบนะ ก็จะมีหมอกขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านโน้นนะจะเป็นภูตักมองนะ ภูตักมองจากนี่ไปเลยนะคะเนี่ย สุดแนวเขตเลยนะ ก็ เราก็กรีดยางเสร็จแล้วนะ พอมาต่อก็กำลัง ผสมน้ำกรด เมื่อวานก็ออกป่านะคะพี่น้อง เข้าป่า หาอยู่หากิน แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย ไปปวดแข้งปวดขาซื่อๆ ดูน้ำก่อนเนี่ยโอ้ โอ้ มีอยู่นิดนึง ผสมกรดไว้ สองขวดนะ ใส่สายนะ กินข้าวกินปลาเสร็จนะคะ ก็น่าจะดีแหละเนาะ มาหยอดเนาะ ดินก็ไม่สึง เสียงกาก็ร้องก้าก้าก้าอยู่พี่น้อง ร้องแต่เช้านะ ร้อนนะ เหนียวเหนอะหนะ อบอ้าว
ฝนตกอีกอยู่วันนี้
เขาผสมในคุไม่ใช่บอก
มา ค่อยผสมในขวดเลย ทำไม่เหมือนใคร
เมื่อวานก็ไม่ได้คลิปอะไรเลยนะพี่น้อง ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรเนาะ
โอ้ พระอาทิตย์กำลังขึ้น นั่นเลยมันก็เข้ากันแล้ว
เถียงนาเถียงไร่ของเราก็มีไฟโซลาร์เซลล์นะพี่น้องนะ นี่ แผงมันก็จะอยู่ตรงเสานี้ โอ้มันก็น่านอนอยู่นะแต่ยังไม่ได้มานอน สักคืน ฝนตกก็กลัวลมกลัวฟ้านะก็รีบกลับนะวันนั้น หยอดน้ำกรดแล้วก็รีบกลับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเลาะดูน้ำยางนะดูมันสำปะหลัง เอาซะเด้อมีดนะกับหม้อแบตนะเด้อ หญ้าก็ยังไม่ได้ตัดนะพี่น้องนะ เดี๋ยวว่างๆให้พ่อมาต่อยมาตัดเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยรกนะ บางต้นก็ออกบางต้นก็ไม่ออกนะคะสำหรับ น้ำยางเนาะนี่ก็เท่าเบอร์เกอร์ มันสำปะหลังจะพอได้ขายค่าเทอมมาต่อยไหมเนาะ อันนี้กำลัง หยุดนะคะ นิดเดียว ต้นนี้ บางต้นก็ไหลบางต้นก็ไม่ไหล อันนี้ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ไหลอยู่ อันนี้ที่ฝนตกวันนั้นนะ ปอกแป๊กปอกแป๊กเผื่อจะได้แต่ละหยดแต่ละหยาดพี่น้อง ดูต้นนี้บ้าง ถ้าฝนตกลงมาใส่ในสกปรกเลยนะเป็นหยดเป็นย้อยเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง เป็นต้นไม่สวยนะ จะเป็นแบบนี้ วันนั้นฝนตกโอ้เสียดายพี่น้องเอ้ย ลมพัด เสียงไก่ป่าขัน ดีก็ออกนิดหน่อยนะ ไปดูต้นนี้ดูต้นนี้ พี่น้อง ว้าบ ต้นนี้ล่ะ ก็นะคะ สำหรับหวยนะย่าหนิงบอกก็ ขอพักก่อนนะคะก็ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเนาะ ก็รอดูนะหวยคำนวณหวยใหญ่ รัฐบาลนะ รัฐบาลไทย งวดต่อไปนะ โอ้กินแกนขนาดพี่น้องเลย แล้วก็มือใหม่หัดกรีดนะคะ เสียงแมลงก็โอ้ เดี๋ยวเราไปดูของเพื่อนนะ โอ้ยต้นนี้นะเหี่ยหมดแล้ว มาทำต้นนี้สินี่มันไม่ได้เข้า ถ้วยเลยหนูมันไปกองอยู่ มันไปกองอยู่นู่น แถวของเจ้าอะมาทำใหม่ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูของเพื่อนบ้านพี่น้องเขามากรีดตอนสองทุ่มนะเมื่อคืน ว่าเป็นอย่างไรนะเพราะว่าฝนตกตอนสี่ทุ่มกว่าๆเนาะ จะห้าทุ่มเช่นกัน โอ้ตรงโลงเลยพี่น้องเอ้ย น้ำทั้งนั้น <laughs> ความเสียหายเกิดจากน้ำฝนนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ ดินจะได้ชุ่มฉ่ำนะ ก็เราก็หลบเลี่ยงเอานะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ